โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนนะครับ พลาสติกพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวจะส่งแบบเครื่องใส่ไปไว้ให้ในหม้อ เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ เดี๋ยวจะส่งให้อีกทีหนึ่งตอน จัดส่งเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ กระดาษที่หุ้ม ปิด ปิดอะคริลิกอยู่แกะออกได้เลยนะครับ นอกในหน้าหลัง ควรจะต้องแกะก่อนใช้งานนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ใช้งานไปแล้ว กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะออกยากมากครับ แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้เราต้องใช้ในการมองไฟครับ มาดูการทำงานมอเตอร์ใช้งานได้สองระบบไฟบ้านใส่ที่ดำเส้นนี้นะครับ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เวลาใช้งานเสียบให้ถูกสีถูกขั้วนะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งก็มาคีบที่แบตเตอรี่ครับ ใช้แบตสิบสองโวลต์ ลูกเล็กหรือลูกใหญ่ก็ได้ แต่ว่าที่สำคัญต้องคีบให้ถูกขั้ว แดงบวกดำลบห้ามสลับขั้วเด็ดขาด ถ้าแบตเตอรี่สลับขั้วช็อตทันทีครับ สวิตช์จะเป็นสาม step แบบนี้นะครับ ตรงกลางคือปิด เคาะมาขวามือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตามตัวเลขเลย อันนี้เป็นระบบไฟบ้านครับ mark การกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีแดงหมุนมาให้ตรงกัน ไฟแสดงสถานะสีเขียว มอเตอร์ปรับกวนเร็วได้ครับ ตรงกลางคือปิด ถ้าเข้ามาซ้ายมือตัวนี้ทำงานด้วยแบตเตอรี่แล้วครับ กรณีเราไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ ใช้แค่ไฟบ้านแล้วก็ไม่ต้องเสียบ ดึงชุดนี้ออกไปได้เลย ฝั่งแบตเตอรี่ก็จะไม่ทำงาน ก็โยกมาฝั่งไฟบ้านอย่างเดียวครับ การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออก แยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดานะครับ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ตัวนี้เป็นระบบไฟห้ามล้างน้ำ ตัวชุดมอเตอร์ทางร้านรับประกันให้หนึ่งปีครับ มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทั้งเครื่องเนี่ยยกล้างน้ำได้เลยครับ เดี๋ยวคลิปที่ส่งให้ก็จะมีวิธีการล้างให้ดู ไม่ต้องกลัวว่าจะล้างไม่ได้นะ หม้อ ยกถอดล้าง ยกล้างเหมือนภาชนะทั่วไปครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับน็อตนะครับ แผ่นปิดหัวเตาแก๊ส ปิดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ ในคลิปที่ส่งให้ก็จะมีบอกเหมือนกันว่าแรงดันสูงกับแรงดันต่ำต่างกันยังไง ห้ามใช้แรงดันสูงเด็ดขาดนะครับ ใช้ได้แต่แรงดันต่ำเท่านั้น ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุด ก่อนใช้งานก้มลงมาดูนิดนึง เห็นไหมว่าขยับได้ เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ครับ ก่อนใช้งานก็เปิดให้สุดแบบนี้ แล้วก็หัวแก๊สต้องสะอาดนะครับ เมื่อไหร่ที่สกปรกต้องขัดทำความสะอาดให้เรียบร้อย ใช้ฝอยเหล็กขัดหรือว่าแปรงทองเหลืองขัดได้เลย ถ้าหัวแก๊สสกปรกจะทำให้ความร้อนตกได้ครับ แล้วก็เปลวไฟจะเป็นสี ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ กรณีถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุดนะครับ เปลวไฟจะเป็นสีเลย เป็นไฟลอยๆสีส้มแบบนี้ เซตให้ช่องอากาศเปิดสุดก็จะได้เปลวไฟสีฟ้านิ่งๆแบบนี้ครับ ใช้ความแรงไฟคือใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ครับ โอเคครับ ส่วนหม้อก็ถ้าสกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ ไม่มีปัญหา โอเคครับ